เวียดนามเป็นประเทศที่เรา แบบโหโคตรล้าหลังกว่าเรา สามสี่ร้อย ปี แต่พอเขาพ้นสงครามเหนือใต้มา ยี่สิบ ปี เขาบอกว่าเวียดนามตามหลังเราอยู่เพียง ห้าสิบ ปี แสดงว่ามันก้าวกระโดด ดังนั้นนโยบายของเรื่องประชากรศาสตร์ของแต่ละประเทศ คุณว่าอย่างไหนถูก ถ้าเราบอกว่าจีนถูกนั่นแปลว่ากลับบ้านไปรีบทำ พูดเล่นนะอย่าไปทำนะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่มาด่าผมแต่จริงๆแล้วการมีประชากรมากหรือการมีประชากรน้อยนะ สะท้อนให้เห็นจาก case study ที่อาจารย์ยกเนี่ย ว่าประเทศที่มันควบคุมคุมกำเนิดกันครับ กับประเทศที่มันไม่ควบคุมคุมกำเนิดกันในสิบปีที่ผ่านมา ประเทศที่มีประชากรมากกว่าเป็นประเทศที่ได้เปรียบ สาเหตุเพราะอะไรครับ คนที่ทำการค้ามองจีนเป็นอะไร ไม่ได้มองจีนเป็นแหล่งซื้อวัตถุดิบอย่างเดียวนะ แต่รองเท้าไนกี้ครับ สมมติขายกับคนจีนได้สักคนละคู่เกิดอะไรขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคู่ครับ จริงไหมเออ คูณ เดี๋ยวนี้มันคู่เท่าไหร่ หก เจ็ดพัน แปดพัน โอ้โห รวยเละอย่างเงี้ย ดังนั้นประเทศไหนที่มีประชากรมาก ประเทศนั้นกลับกลายเป็นได้เปรียบครับ เรื่องเศรษฐกิจครับ เป็นสิ่งแวดล้อมที่เราควบคุมไม่ได้เช่นกัน แต่การช่วงนั้นถ้าเศรษฐกิจดี คนก็จะซื้อสินค้ากันเยอะ ช่วงไหนเศรษฐกิจไม่ดี คนก็ซื้อสินค้ากันน้อย การกระจายสินค้าก็จะมีน้อยตามไปด้วย ช่วงนี้ช่วงฟุตบอลโลก เออ มันแปลกอยู่อย่างนึงนะ เขาจะชอบพูดว่า ถ้าเป็นช่วงที่มันมีพีเรียดยาวๆของเทศกาลอะไรสักอย่าง เช่นอย่างเงี้ย ฟุตบอลโลกเนี่ย หรือช่วงที่หุ้นขึ้นติดต่อกันก็ได้ สิ่งที่เกิดคือสินค้าฟุ่มเฟือยจะขายดี สาเหตุเพราะอะไร <laughs> เป็นเพราะบางทีคนมัน ใช่นะ แล้วก็ไปพอได้เงินแบบรวดเร็วมาเสร็จแล้วก็ไปซื้อของอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเศรษฐกิจเป็นตัวที่ส่งผลสำคัญนะครับ ปัจจุบันบ้านเราถือว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี จริงๆถ้าเอาภาพรวมไม่เกี่ยวกับเทศกาลอะไรที่อาจารย์บอกเนี่ยนะ ถือว่าบ้านเราในปีสองปีหลังเป็นเศรษฐกิจฝืดเคือง นะครับ ค่อนข้างแย่ แต่เมื่อใดที่เศรษฐกิจฝืดเคืองค่อนข้างแย่ ธุรกิจที่มักจะมาเสมอคือธุรกิจประเภทพวกซ่อม ขายอะไหล่จะดี สาเหตุเพราะว่าคนจะไม่ซื้อของใหม่จะซ่อมอยู่แล้ว ถัดมาเรื่องกายภาพคือเรื่องของภูมิศาสตร์ของประเทศ ประเทศเกาหลีอาจจะชอบเทคบริโภคเสื้อหนาวเข้าไปครับรับเสื้อหนาวไปขายค่อนข้างเยอะ ประเทศไทยถ้าเรารับเสื้อหนาวกระจายสินค้าเข้ามาขายเป็นเสื้อหนาวเยอะๆผลจะเป็นไงฮะ ผลจะเหมือนยูนิโคซาร่าคือเซลล์มาทั้งปีไม่มีคนซื้อ เราอาจจะซื้อบ้างบางทีพลาดแล้วก็แขวนไว้ในตู้ รอเวลาไปเที่ยวนะถัดมาเทคโนโลยีครับ นะเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไม่ใช่ว่าประเทศเราควบคุมไม่ได้ครับแต่ประเทศเราไม่ได้เป็นประเทศที่คิดเทคโนโลยี ดังนั้นเราจึงต้องซื้อเทคโนโลยีมาใช้การที่เราควบคุมไม่ได้เพราะเราต้องซื้อเทคโนโลยีส่วนใหญ่มาใช้ สิ่งที่น่าอนาถคือสิ่งนั้น เครื่องบินครับอเมริกาใช้เครื่องบินถ้าคุณผู้ชายอาจจะคุ้นเคยชื่อเช่น F ต่างๆไปจนถึง เอฟ ยี่สิบ กว่าๆแล้วตอนนี้ อเมริกามันพัฒนาไปสักสิบเบอร์ครับเช่นถึงประมาณ เอฟ ยี่สิบ เขาก็จะเอาประมาณ เอฟ สิบ ต้นๆมาขายบ้านเรา เห็นไหม สาเหตุว่าพอเทคโนโลยีเขาล้ำไปแล้วเขาก็เอาของเก่ามาขายเราแบบนี้ เหมือนกันดังนั้นเทคโนโลยีเป็นลักษณะที่เราควบคุมไม่ได้ ถัดมาการเมืองและกฎหมายครับเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ไหมถ้าเราจะควบคุมได้เราจะต้องเป็น ลุงตู่ครับถูกต้อง จริงไหม แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เพราะเรามีหน้าที่ดำเนินตามมันเท่านั้น กฎหมายของการนำเข้าส่งออกเปลี่ยนไปกฎหมายของการค้าการขายเปลี่ยนไปเรามีหน้าที่เพียงแค่ทำตามเท่านั้นเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการกระจายสินค้าเช่นกัน บ้านเรามีกฎหมายอันหนึ่งครับที่ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนที่สินค้าข้ามประเทศเขาเรียกกฎหมายการขนส่งข้ามแดน นะหนึ่งในหนึ่งใน หัวข้อในการขนส่งนั้นเขาบอกว่าเขาจะยุบรวมด่าน ปกติเวลาที่เราออกไปนอกประเทศบริเวณใกล้เคียงที่เรามี border ติดกันเราจะต้องตรวจข้างไทยทีหนึ่งตรวจข้างประเทศนั้นๆทีหนึ่งเช่นตรวจข้างพม่าทีหนึ่งลักษณะแบบนี้ ในอนาคตก็จะรวบด่าน อันนี้บางด่านก็รวบแล้วรวบให้กลายเป็นด่านเดียวกัน นะดังนั้นเข้าไปก็ตรวจทีเดียวก็จะสามารถตรวจผ่านไปได้เร็วขึ้นลักษณะแบบนี้ แต่เราก็มีหน้าที่ทำตามเท่านั้นมันเปลี่ยนไงเราก็ต้องทำตามนะครับผู้ใหญ่ก็คุยกันมา ถัดมาวัฒนธรรมและสังคมส่งผลกระทบต่อการบริโภคสินค้ากระจายสินค้าเช่นกัน ประเทศไทยเป็นประเทศรับวัฒนธรรมอีกแล้ว นะเรารับเทคโนโลยีไม่พอเรารับวัฒนธรรมด้วย แต่ช่วงที่ผ่านมาดีใจอยู่อย่างหนึ่ง นะอาจารย์พูดเรื่องนี้มาเป็นสิบปีแล้วแต่ว่าคนที่ทำสำเร็จกลับไม่ใช่อาจารย์กลับไม่ใช่ลุงตู่นะคนที่ทำสำเร็จคือพี่โป๊กับเบลล่า คืออะไรฮะ ชุดไทย ญี่ปุ่นครับ เราไปประเทศเขาตั้งแต่คุณเด็กๆมาถ้าใครไปเที่ยวนะจนถึงปัจจุบันนี้สังเกตไหมเข้าไปญี่ปุ่นคุณจะเจอคนใส่กิโมโนใส่ยูคาตะเดินตามถนนโดยที่เขาไม่อายว่านั่นคือชุดประจำชาติเขา ดีไหมฝรั่งไม่ต้องไปพูดถึงมันครับเพราะสูทเนี่ยคือสิ่งที่มันคิดแต่นั้นมันใส่อยู่แล้วดีไหม แต่คนไทยครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพอหมดยุคที่เจมส์จิ คาบดาบขึ้นค่ายตีเมืองจันทร์เนี่ยในหนังเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเราใส่ชุดตามฝรั่งหมดเลยฮะ ไม่ค่อยมีกระแสที่เราจะใส่ชุดไทยแล้วออกไปเดินสยามสแควร์ครับ <laughs> นะเหมือนเหมือนอะไรนะ
ใส่ชุดไทยไปเดิน
นางอะไรนะนางไม้
คือ
เออเอออย่างนั้นเออนั่นนะนึกชื่อไม่ออกชอบไปคิดอย่างนั้นนะว่าถ้าใส่สบายออกไปเดินจะเป็นอย่างนั้นแต่โอกับเบลล่าทำสำเร็จ
เริ่มทำบ้างไหมเนี่ย
นะค่อนข้างชื่นชม
หาหาเนื้อก่อนหาเนื้อก่อน
ในจุดนี้ของเขามาก
หาเนื้อก่อน
ดังนั้นพอประเทศเราครับเป็นประเทศที่รับวัฒนธรรมมาดังนั้นสังเกตครับช่วงหนึ่งเราจะ
เนื้อไม่ยากหรอก แต่เขาให้พิมพ์ ได้สิบสไลด์ใช่ไหมแต่ทำส่งเห็นสิบสไลด์
ชอบใส่ยีนของบางยี่ห้อช่วงหนึ่งเราจะชอบใส่เสื้อสูทของบางยี่ห้ออะไรพวกเรานี้ช่วงหนึ่งเราตัดผมบางตามบางประเทศอะไรก็ตามตามไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะ
ที่อาจารย์ส่งมา หัวข้อของงานเพิ่มไม่แก่นั้น เพิ่ม
ทำให้การกระจายสินค้าก็กระจายมาสู่บ้านเราแต่เราก็ไม่ค่อยกระจายสินค้าเราออกไปสู่ต่างประเทศได้
สองอันรู้ยัง งานชิ้นที่สองกับชิ้นที่สามแม่งติดต่อกันเลย PowerPoint กับ Word
ฝรั่งซะอีกครับเขารักวัฒนธรรมของบ้านเรามาตั้งแต่อดีตนะ
Excel อ่ะ น่าจะ PowerPoint Excel ที่กูเข้าไปดู
ไม่รู้ใช้คำว่ารักรอเรือหรือรักรอลิงดีนะเพราะบางทีก็มาเอาเศียรพระเราไปบ้างอะไรด้วยสะสมเกิดการกระจายเศียรพระออกไป
เอางานแรกก่อนเอางานแรกก่อน
แต่สตงสแตม
วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอในห้องน้ำเลย
วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม
อ่าสตงสแตมอะไรเงี้ยเขาก็มาซื้อบ้านเราไปกางเกงงเกงมวยนวมเนิมอะไรก็มาซื้อบ้านเราไปเว็บเราเนี่ยเว็บบ้านเราเนี่ยขายฝรั่งมากกว่าขายคนไทย
ทำงานเหี้ย
อ่ะ
เว็บโป๊
สุดท้ายคือสิ่งแวดล้อมทางจุลภาคครับสิ่งแวดล้อมทางจุลภาคที่อาจารย์บอกคือเราควรจะควบคุมได้ สำหรับการกระจายสินค้าแต่มันก็เป็นเรื่องของคนที่เป็นผู้นำทางการตลาดบางคนนะ ในในบางสินค้าที่อาจจะควบคุมได้แต่ถ้าเป็นรายย่อยๆรายเล็กๆบางทีก็อาจจะควบคุมไม่ได้เลยนะครับเช่นซัพพลายเออร์ สมมุติผมเป็นร้านค้าปลีกอยู่ตรงหน้าปากซอยเป็นมินิมาร์ท ขายของในนั้นเต็มเลยเนื้อไก่เนื้อหมูผักเผือกคำถามคือผมควบคุมซัพพลายเออร์ได้ไหมเออฟังฟังดูแล้วไม่น่าจะควบคุมได้แหละอาจารย์ไม่น่าจะมี bargaining power หรืออำนาจการต่อรองสูงนะแต่ถ้าเปลี่ยนจากผมเป็น ซี พี Freshmart หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ถามว่าควบคุมได้ไหมฮะซัพพลายเออร์สบายเพื่อนกันเองคุยกันบริษัทในเครือเห็นไหมคนที่เป็นตัวกลางทางด้านการตลาดครับเช่นผู้ค้าส่งผู้ค้าปลีกคำถามคือถ้าเป็นเจ้าใหญ่เหมือนเดิมครับควบคุมได้ไหมก็นึกถึงเจ้าเดิมๆเนี่ย ซี พี ฝั่งไทยเบฟฝั่งหรืออะไรก็ตามพวกนี้ควบคุมได้แล้วแต่ถ้าเป็นเจ้าเล็กๆอาจจะมีปัญหาในการควบคุมผู้ค้าส่งผู้ค้าปลีกนะ จริงๆต่อให้เป็นผู้ค้าส่งเจ้าใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่บางทีเจอตัวกลางทางการตลาดที่เจ้าใหญ่เช่นกันบางทีก็ควบคุมไม่ได้นะมีอยู่ครั้งหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ค้าปลีกเจ้าหนึ่งพอดีเพื่อนผมทำงานอยู่ ขึ้นต้นด้วยตัว B ลงท้ายด้วยตัว C ร้านค้าปลีกนะที่ชื่อข้างหน้าแปลว่าใหญ่ลงท้ายข้างหลังว่า C นะเออ นะ กำลังจะพูดเรื่องเรื่องไม่ค่อยดีของเขาต้องอ้อมๆนิดหนึ่งนะเขาก็รับเบียร์มาขายสองยี่ห้อหนึ่งคือตัวที่คล้ายๆเสือนะ อ่าไม่ใช่ก็คล้ายๆเสือแต่เป็น
ช้าง
อ่าใช่ใช่มีคนพูดมายี่ห้อนะใช่ที่มันเป็นสัญลักษณ์เนี้ยที่ยืนอยู่ตรงเชียงรายอ่ะเออนะ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งคือที่เขาเอาไว้รบกันแต่ต้องขี่ในตัวเนี้ยนะเออรับมาขาย ช่วงนั้น ราคาของ อ่าโปรโมชั่นของยี่ห้อที่เป็น เนี่ยนะตัวใหญ่ๆสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าเนี่ยนะเขาปรับลดลงมา ใช่ไหมฮะดังนั้น ตัวที่มันเป็นตัวเล็กกว่ามันก็อยากจะปรับราคาลดตามลงมาด้วยมันก็จัดโปรโมชั่นเลยเสร็จแล้วก็จัดโปรโมชั่นติดข้างแพ็กเกจมานะครับเสร็จแล้วเอามาขาย ที่หน้าร้านค้าปลีกโดยที่ไม่ได้แจ้งตอนต้นกับทางผู้บริหารของทางฝั่งใช่ สิ่งที่เกิดคือ แบรนด์ ยี่ห้อ ที่เป็นสัตว์เล็กกว่าไปหกเดือนห้ามเอาเข้ามาหกเดือนเพราะจัดโปรโมชั่นโดยไม่บอกทางร้านค้าปลีกดังนั้นในบางทีครับตัวอย่างนี้เพียงแค่จะยกว่าต่อให้เป็นเจ้า เจ้าของสินค้าที่กระจายสินค้าที่มี bargaining power สูงแค่ไหนก็ตาม ในปัจจุบันเนี่ยมันมี modern trade ที่มีอำนาจการต่อรองที่สูง ดังนั้นกลับไปที่เรื่องเดิมที่ผมเคยเล่าว่าใครที่ควบคุมช่องทางการกระจายสินค้าได้คนนั้นเป็นผู้ที่ได้เปรียบซึ่งไอ้ยี่ห้อ B ลงท้ายด้วย C เนี่ยมันคือคนที่ดูช่องทางการกระจายสินค้ามากกว่าไอ้ตัวเจ้าของสินค้าจริงไหมดังนั้นเป็นคนที่ได้เปรียบกว่าครับอย่างอย่างสองอย่างสุดท้ายคือลูกค้ากับคู่แข่งในความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตเจ้าไหนก็ตามควบคุมลูกค้าโดยการให้เขาติดใจในคุณภาพของสินค้าของเราแต่ในความเป็นจริงก็ไม่สามารถควบคุมลูกค้าได้อย่างเต็มที่จริงไหมครับยกเว้นแต่มันเป็นสินค้าที่ผูกขาด เช่นอาร์เจนตินาที่เพิ่งแพ้ไปก็คือต้องซื้อน้ำดื่มจากฝรั่งเศสเท่านั้นแบบนี้เป็นสัมปทานที่หนีไม่พ้นเพราะโรงงานของโรงงานน้ำในอาร์เจนตินาถูกฝรั่งเศสเทคโอเวอร์ไปแบบนี้นะครับต่อมาคู่แข่ง ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ครับถ้าเราเป็นเจ้าใหญ่มากๆเราลดราคาเขาก็ต้องลดราคาตามแต่ถ้าเราเป็นเจ้าเล็กๆเราลดราคาเจ้าใหญ่ก็นั่งหัวเราะแห่ๆแล้วเท่านั้นเองนะครับดังนั้นสองอันนี้ก็ถือเป็นสภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อการกระจายสินค้าแล้วก็เป็น สุดท้ายของบทที่แปด นะครับอ่าบทนี้อย่างที่ว่าครับวัตถุประสงค์หลักต้องการให้เราลองดูว่า
จะไม่
คำว่าโลจิสติกกับการกระจายสินค้ามีแง่มุมอะไรที่แตกต่างกันบ้างและตอนตบท้ายก็มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระจายสินค้าอยู่นิดหน่อย
อีกแล้วเหรอ